เคยไหมครับ ที่ส่งงานวิจัยไปแล้วอยู่ ปัง ได้รับข้อความว่าการคัดลอกผลงาน25%ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ถ้าคะแนนความคล้ายคลึงกันสูง งานของคุณอาจถูกปฏิเสธได้ทันที ทำไมการตรวจสอบคัดลอกผลงานถึงสำคัญ แล้วเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ มาดูกันครับ อย่างแรก การตรวจสอบช่วยปกป้องงานของคุณจากการถูกปฏิเสธ อาจารย์และวารสารส่วนใหญ่มีกฎเข้มงวด ถ้าคะแนนความคล้ายคลึงกันเกิน 20-25% คุณอาจต้องแก้ไขให้ใหม่ทั้งหมด เสียเวลาเยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างที่สอง การระวังเลือกเรื่องการคัดลอกแสดงว่าคุณเป็นมืออาชีพ เมื่ออ้างอิงถูกต้อง งานวิจัยของคุณจะน่าเชื่อถือขึ้น และนะและอย่างที่สามมันช่วยเพิ่มความมั่นใจ ถ้าคุณตรวจสอบก่อนส่ง คุณจะแก้ไขปัญหาได้ทันที และส่งงานได้อย่างสบายใจ ทีนี้เราควรใช้เครื่องมืออะไรบ้าง Hi ตัวแรกที่สำคัญคือ Turnitin ครับ มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ใช้กัน มันจะสแกนงานของคุณเทียบกับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และแสดงว่าส่วนไหนคล้ายกับแหล่งใด ถัดมาคือ Grammarly Premium ครับ ไม่ได้มีแค่เรื่องไวยากรณ์ ตัวตรวจสอบการคัดลอกจะสแกนงานของคุณเทียบกับหน้าเว็บหลายพันล้านหน้า สะดวกมากๆ ถ้าอยากตรวจงานซ้ำนำจังคแจ้งหามลำสำหรับการตรวจสอบแบบรวดเร็ว ลองใช้ Quitext, PlagScan หรือ Small SEO Tools ดูครับ บางตัวฟรี บางตัวต้องสมัครสมาชิก แต่เหมาะสำหรับการตรวจเบื้องต้นก่อนใช้ Turnitin อย่างเป็นทางการ เคล็ดลับมือโปรใช้เครื่องมือมากกว่าหนึ่งตัว เปรียบเทียบผลลัพธ์ แก้ไขส่วนที่ถูกแจ้ง อ้างอิงแหล่งที่มาทุกครั้ง และตรวจสอบอีกครั้ง สรุปแล้ว การตรวจสอบการคัดลอกผลงานไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่มันคือการทำให้งานวิจัยของคุณเป็นมืออาชีพ น่าเชื่อถือ และพร้อมเผยแผ่ไทไม่ใช่ใช้ Turnitin, Grammarly หรือแม้แต่เครื่องมือฟรีต่างหากเพื่อให้งานของคุณดีที่สุด Hi ถ้าไม่แน่ใจ ติดต่อมาได้เลย ผมพร้อมช่วยตรวจสอบ แก้ไข และขัดเกลางานของคุณ ให้พร้อมส่ง Break Time ส่งตัวแฮมอย่าปล่อยให้คัดลอกผลงานทำลายงานหนักของคุณ ทำให้ถูกต้องตั้งแต่นะครับ